ก็สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีหาทองง่ายๆ ก็ มันก็ค่อนข้างง่ายจริง เพราะว่า ในหนึ่งอาทิตย์อ่ะ เราก็สามารถหาทองได้เป็นพันแล้ว เริ่มแรก เราก็กด Alternate J ขึ้นมา ก็เราก็ทำ quest รายวันเนี่ยเราก็จะได้เหรียญพวกนี้มา ก็ในหนึ่งอาทิตย์เราก็สามารถเก็บได้ประมาณนี้ของผมของผมนะ ในหนึ่งอาทิตย์ก็ เท่าไหร่เนี่ยห้าร้อย หกร้อยเจ็ดร้อยแปดร้อยเก้าร้อยประมาณพันหนึ่ง หนึ่งอาทิตย์ของผมได้ประมาณพันเหรียญอันนี้ และเหรียญอันเนี้ยเราจะเอาไปใช้ยังไง เราก็เอามาใช้ที่ เอ็น พี ซี ตัวนี้ Go Shop ก็จะมีอยู่ทุกเมือง สัญลักษณ์มันก็จะประมาณเป็นรูปกล่องเนี่ย รูปแลกเปลี่ยน แบบนี้ ก็ลองหามีทุกเมือง แล้วเราจะได้เงินยังไง เรามาแลก จะมีให้แลกอยู่ สามแบบ ใช้ แปดสิบ เหรียญ สองร้อย เหรียญ หรือ ห้าร้อย เหรียญ ต่างกันยังไงก็ แปดสิบ เหรียญเนี่ย ก็จะมี มันจะมี เห็นข้างล่างไหม มันจะมี ทิกโกบากับทินโกบาเนี่ย ไอ้สองตัวนั้นอะสุ่มอยู่ อันนี้ก็จะมีเพิ่มระดับเข้าไปอีก แล้วก็ตัว ห้าร้อย เนี่ย ก็จะมีไอตัวเกรดสีทองอยู่ ก็คือตัวนั้นอะรู้สึกจะได้หมื่น หมื่นทอง ถ้าเปิดได้อันนั้นก็คือได้หมื่นทองเลย ก็อันไหนดีสุด รู้สึก รู้สึกว่าผม ผมเคยคำนวณอยู่นะ ก็คุ้มสุดก็อันล่างเนี่ยแหละ เพราะว่ามีโอกาสออกหลักหมื่น ก็เน้นดวงกันหน่อย ก็วันนี้ผมจะมาเปิดให้ดูทั้งหมดเลย สี่อัน ผมตั้งแต่เล่นมาเนี่ย ผมยังไม่เคยใช้เลย ก็ค่อยๆเก็บมา ก็มีอยู่สี่อัน ก็ มาเปิดกันเลย ก็คอนเทนต์ก็ไม่มีอะไรมากก็ สุ่มเกลือกันนิดหน่อย อ่ะ เอางี้ ถ้าเปิดแล้วมันมีแสงวูบๆในจอ อันนี้คือเราดวงดีแล้ว อันนี้นึง ไป อันนี้คือเกลือ ได้มาทั้งหมด สี่ สี่ สอง หนึ่ง อะไรวะ พันหนึ่ง พันสอง ประมาณพันสอง อันนี้คือเราไม่ได้อะไรเลย ไม่ไม่แม้แต่อันเล็ก อันเศษๆเล็กๆ อันนี้คือเราไม่ได้เลยเลย ทำพิธีหน่อย หมุนสามรอบ ไป หุย มี อ๋อ อันนี้เราได้เป็นแบบอันเล็กสุด อันเล็กสุดคือได้หนึ่งร้อย เพิ่มมาอีก สองอัน ก็คือเราเพิ่มมาอีกสองร้อย เกลือนิดนิดหน่อย เกลือนิดหน่อย โอเค กด เรากดคลิกขวาใช้ได้เลย ไป แบบต่อเนื่อง เอาวะ อุ้ย อันสุดท้ายโคตร ดีนิดนึงอันสุดท้ายเราได้มาอีกพันหนึ่ง ไม่เกลือแล้ว <laughs> อันนี้คือเราไม่เกลือแล้ว โอเค ก็ทั้งหมดที่ได้ผมผมได้มา เท่าไหร่วะเนี่ย ตอนแรกน่าจะมีประมาณ เจ็ดพันมั้ง ผมได้มา ไม่รู้อ่ะก็นั่นแหละผมก็ได้มาเยอะอยู่สำหรับ ทั้งหมดก็คือ สองพัน เหรียญ สองพัน เหรียญ ผมก็ได้เงินมาค่อนข้างมากอยู่ ก็สำหรับใครที่ ทำรายวันอ่ะประจำก็เอามาแลกได้ตอนยามขัดสนผมแลกทองแหละคือต่อไปเนี่ยผมจะ เริ่มบิวบิวของแหละ ก็ค่อนข้างใช้เงินเยอะ ก็คลิปหน้า ก็คงจะเป็นมาบิวของให้ดูครับ ก็สำหรับคลิปนี้ ถ้าชอบก็กดไลค์กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ